ບໍ່ ເຂົາໃສ່ຊຸດຫຍັງອັນນີ້ນະ?
ເສື້ອດຳ ສິ້ນໝີ່.
ເປັນຊຸດສາວຜູ້ໄທເນາະ.
ໂດຍ.
ຊຸດພື້ນເມືອງເນາະ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ເຈິບ ເຈິບ. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເດີ.
ສະບາຍດີເດີ.
ມື້ນີ້ເຮົາສອງຄົນເດີນທາງມາບ້ານນາປອດ ທ່ານຜູ້ຊົມ ເມືອງອາດສະພອນ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດເນາະ. EP ນີ້ມາທ່ຽວງານປະເພນີ
ບ້ານເພິ່ນ
ຈູດບັ້ງໄຟຂອງຊົນເຜົ່າຜູ້ໄທເນາະ ບ້ານນາປອດ ທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ. ຕອນນີ້ກຳລັງຮອດທາງເຂົ້າບ້ານເພິ່ນລະ ທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ. ກະຊິຖ່າຍທຳວິຖີເຜົ່າຜູ້ໄທເນາະ ເພິ່ນເຮັດແນວໃດ ງານບຸນບ້ານເພິ່ນເນາະ ທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ. ພາມາທ່ຽວວ່າຊັ້ນຊະ ທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ. ໂອເຄ ເຮົາເດີນທາງເລີຍເນາະ. ນີ້ ພາສາຜູ້ໄທ
ອັນນີ້ມືກ້ອງນີ້.
ຝັ່ງນີ້ ຝັ່ງນີ້ ຝັ່ງນີ້.
ໂຕຫັ້ນຈັກ ສະບາຍດີ. ຝົນຕົກແຮງ
ຝົນຕົກໃນບ້ານເພິ່ນ.
ມີແຕ່ຜູ້ສາວ
ສາວຜູ້ໄທ ສາວຜູ້ໄທ.
ກໍສາວຜູ້ໄທໝົດ ເຮົາກໍສາວຜູ້ໄທຄືກັນນະ.
ປ້າ ມີແຕ່ຜູ້ງາມໆເນາະ ສາວຜູ້ໄທນີ້ເນາະ.
ວ
າງໄວ້ຫຼາຍເອີຍ ປັກສີໜ້າໃສ່ ຢ່າຮ້ອງໂກກບໍ່ດຽວເລີຍ.
<laughs>
ເອົາໃສ່ເງິນໃຫ້ເພິ່ນແລ້ວບໍ່?
ໃສ່ແລ້ວ. ເອົາ
ໄທມີແຕ່ຄົນ
ມາລົດນະ.
ເອົາ
ລົງເລີຍ.
ຊິລົງໄປຍັງ ຊິເຂົ້າໄປໃນເລີຍ.
ເອົາໄປ ໄປບິດ
ແປັບດຽວ ແປັບດຽວ. ລົງມາເກັບພາບງາມໆ ສາວຜູ້ໄທແຕ່ລະຄົນກ່ອນ. ບຸນຫຍັງມື້ນີ້? ບຸນບັ້ງໄຟເນາະ. ໂອ້ ບຸນບັ້ງໄຟ ບຸນບັ້ງໄຟ ຈັດຄູ່ປີບໍ່? ຈັດ.
ແມ່ນ ຄູ່ປີ.
ສະບາຍດີ FC ກ່ອນເຈົ້ານະ.
ໂດຍ ສະບາຍດີ.
ຊື່ໃດກໍ?
ຂັນທອງ.
ຂັນທອງ ນ້ອງຂັນທອງ ສາວບ້ານນາປອດເດີ. ຮ້ອນຢູ່ບໍ່?
ຮ້ອນ.
ຮ້ອນເນາະ.
ສຸດຍອດເລີຍ.
ອົດທົນບຸນບ້ານເຮົາ.
ສູ້ໆ ບຸນບ້ານເຮົາ.
<laughs> ວ່າປ້ອນໃສ່ຂັນຊະໄດ໋. ທາງພີ້ກະມີແຕ່ຜູ້ຈົບຜູ້ງາມເດ້. ພໍຢາກມາເປັນເຂີຍຜູ້ໄທຝັ່ງນີ້ຢູ່ເນາະ. ສະບາຍດີເດີຫຼ້າເດີ. ຊື່ໃດເກາະ?
ຊື່ພຸດ.
ພຸດ.
ແມ່ນ.
ນ້ອງພຸດ. ໂອ້ ສະບາຍດີເດີ. ຊື່ໃດລະ?
ຊື່ກຸ້ງ.
ກຸ້ງ. ຄືເວົ້າຄ່ອຍແທ້ ສາວຜູ້ໄທນະ.
ເວົ້າດັງຫຍັງ.
<laughs> โอ้น่าจะมีเต้นให้เนาะฮ้อนได้เพิ่นฮ้อนได้ โอ้สบายดีเด้อล่ะเด้อ สบายดีชื่อได้ล่ะ
ใบเฟิร์น
ใบเพิ่นโอ้ผู้นี้เด้
แปลว่า
แพรว่า สาวผู้ไทยมีแต่ผู้งามๆเด้สมเพิ่นอยู่ติดดอกไม้เด้ เวลา แขกคนมาติดดอกไม้เนาะ สติกเกอร์บ่ได้ติดบ่
เฮาย่าแล้ว
ย่าแล้วเนาะ นี่เพิ่นมาติดดอกไม้ บุญบ้านนครนี่ม่วนบ่
ม่วนทุกปี
ม่วนทุกปีเนาะนั่นแหละอ้ายจังมาได้ยินชื่อเสียงเรียงนามว่าม่วนได้ มื้อนี้มาฮอดมาถึงแล้วมื้อนี้ นี่สองสาวเพิ่นท่านผู้ชมเนาะฮ้อนเนาะ สู้ๆ
โดย
โอ้ ไปเฮาสิเดินทางเข้าไปข้างในก่อนเนาะ แนวเพิ่นว่า ได้ยินแต่เสียงกลองอึกกระทึกลึกน้องอยู่ป้าต้องว่าแม่นเขาเฮ็ดอีสังกันเนาะ ไปเบิ่งบ้านเพิ่นลิ้นบุญบั้งไฟเนาะ นี่เพิ่นมา
โอ้ยมาดีเลย บาท นี่ก็พ่อลูกไม้นะ
ที่ละว่าดอกไม้ให้เพิ่น
นี่ก็มี โอเค
บ่าวผู้สาวเพิ่นมาเที่ยวงาน เฮาติดดอกไม้ให้เพิ่นแล้วเพิ่นป้อนให้เท่าใดก็ได้เนาะ
แม่นโดยตามศรัทธา
ตามศรัทธาเนาะ ผู้ละพัน 2,000 ผู้ละ 5,000 ผู้ละ 10,000 เนาะ เงินที่ได้มาเฮาก็ไปมอบให้กับวัดได้เนาะ
เอาไปลงทุนสร้าง
ลงทุนสร้างวัดเนาะโดย
พอดีอากาศฝนตก
พอดีแห้ง แต่ว่าแถวนี้ตกแห้ง บ้านเพิ่นฝนตกได้เมื่อคืนนี้ท่านผู้ชม อ๋อเสียงกลองสนั่นหวั่นไหวเลย
บ้านคุณ
แหมบ้านเพิ่น เขามาฮอดบ้านเพิ่นแล้วบ่อนฝากรถเพิ่นว่า จักเฮาสิไปจอดอยู่ไสรถนี่ โอ้ วัดวาเพิ่นก็บักใหญ่นึง
โลโล
โอ้แม่นเบิดบ่ แต่มาฮอดแต่บ่นี้
มาแต่เหิงแล้วบ่
มาแต่วันที่8 ฮอดวันที่8
วันนี้มาเจอสาวไทยกาฬสินธุ์ ผู้ไทยคือเดียวเนาะ
กองตื่นกองฮะ
ว่าผู้ไทยคือเดียวเนาะ
ผู้ไทยคือเดียวแล้วเนาะซ้อมเด้ฮะได้ผู้บ่าวลาวเด้
มาวันนี้คืองามกว่าเก่าอ่ะ
งาม
คันสิว่าสวยก็จะสิบ้ายแล้วนะนะ
มาแล้ว
ขอบคุณหลายๆเจอกันบ้างไฟเจอกันบ้างไฟ
งามงามกว่าในคลิปเนาะ
โอ้เอาเคยเบิ่งบอกขอบคุณหลายๆ
โดย
หากเห็นตัวจริงเด้
สองใดนี่ บ่สองใดนี่
บ่าวจอยชนบทลาว
บ่าวจอยชนบทลาวโอ้
สาวผู้ไทยคนไกลบ้าน
โอ้เอาคือคุณโอ้ยอันนี้คนดังสบายดีสบายดีโอ้จะพอ
คนรอนี่คนรอ
<laughs> มีแต่ งานนี่มีแต่คนดังๆมาเลยท่านผู้ชม งานนี่มีแต่คนดังคนรู้จักหลายเนาะยูทูบเบอร์เต็ม แทบจะเหยียบตีนกันพุ่นละขออภัยที่ว่าบ่สุภาพเนาะ อะไร มาเด้อ
คือมดเนี่ย
เอาแหละเจ้าภาพเขาก็เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาแล้วมัน
โย่เมาแล้วมันมองว่าทางแป้งแล้วอายเขา
อ๋อทุกคนท่านผู้ชม คนหลายเนาะ
โอ้ยหลายแล้ว อันดับหนึ่งของเมืองเลย
ครั้งแรกได้เขามาบุญบ้านนี่ได้ อ๋อ คนหลายที่ผม
เรียกกำลัง
อ๋อ เอาสิไปทางใดดีเนี่ย คนหลายคักขนาด อ๋อคนหลายเนาะ กำลังแห่ฮดแห่บวชท่านผู้ชม
เข้าไปน้ำพ้นเลยบ่
สบายดี ไปเลยได้ที่แล้วเด้
ได้ที่เนาะ
สองจอกซ้อน
เราขาวเนาะ เข้าไปแห่น้ำพ้นเลยเนาะ
โอ้คนหลายเลยมื้อนี้
คนหลายเนาะหลายก็บ้านผู้หินเนาะบ่จ้ะเนาะ
โอ้หลายหลายครั้งแรกที่เข้ามาแล้วนี่
สมบ้านสาบ้านลืออยู่เนาะ
ไปเก็บงานครับไปเก็บงาน
เอามาไปเก็บงาน
เอาลุยลุยพ่อพี่น้องลุย
อันนี้
<laughs>
อีนี่มันยาก อีนี่มันมีห้าวนะมันยาก
สาวติดดอกไม้นั่น อ๋อคนหลายเนาะค่อยมาครั้งแรกได้นี่นะ
แม่นบ่ หลายทุกปีคันบุญบ้านนี้
โอ้คัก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  บ่เสียใจที่มามื้อนี้ ตอนแรกตัดสินใจว่าสิกลับเซโปนแต่ว่าขออยู่ก่อน
มาทางใดเด้
มาจากเซโปนเด้อ
มาหาไทยถ้ำเนาะ
โดย
เซโปนนี่บ้านเด้อนี่ บ้านเลย
โอ้ยเม็ดเข้าตาดิเม็ดข้าวสารเข้าตาได้ อยู่ใกล้ผู้สาวน่ะใครแน่เอากะ
มันค่อยๆบ่อยได้น้อยได้นะเต็มโอ้เต็มห่าง
ເອົາແບບ real time ເລີຍ ໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິ່ງນຳກັນເລີຍ. ຖ່າຍຍາວເລີຍ ຖ່າຍຍາວເລີຍ. ຫຼາຍຄັກ ຫຼາຍຄັກ ຄົນບ້ານເພິ່ນ. ເຈົ້າກໍຂາຍດອກໄມ້ບໍ່ມື້ເຊົ້ານີ້ນະ? ບໍ່ໄດ້ໄປຂາຍເນາະ. ເຫັນແຕ່ທາງຫຼັງພຸ້ນ. ນີ້ເພິ່ນກຳລັງໃສ່ຊຸດເຜົ່າຜູ້ໄທ. ດຽວເຮົາຈະໄປຖາມເພິ່ນວ່າໃສ່ຊຸດຫຍັງຢູ່. ແຊບບໍ່ ແຊບບໍ່ ຢູ່ໃກ້ກ້ອງຂ້ອຍເລີຍ. ໂອ້ ສຳງາມເດີ.
ໂອ້ຍ ພະເອກນ້ອຍ ພະເອກນ້ອຍ
ບໍ່ ເຂົາໃສ່ຊຸດຫຍັງອັນນີ້ນະ?
ເສື້ອດຳ ສິ້ນໝີ່.
ເປັນຊຸດສາວຜູ້ໄທເນາະ.
ໂດຍ.
ຊຸດພື້ນເມືອງເນາະ.
ໂດຍ.
มาไป โอ้แล้ว เจิบเจิบ เอาลัดมาทางนี้ลัดมาทางนี้ โอ้ โหแต่ทั้งคุณนะ โอ้คนหลายคนหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้คนมั่วหลาย โอ้ศรัทธาศรัทธา หลั่งไหลขนาดพ่อแม่พี่น้อง แน่ หลายหลาย แห่แล้วเราแห่รอบแล้วก็สามรอบแล้วเพิ่นก็ เอาขึ้นวัดเนาะ ครูบาเพิ่นก็สิหดสงครูบาบัดนี้แห่อ้อมวัดสามรอบแล้ว หดสงหลังจากแห่อ้อมสามรอบ ทั่วสามรอบแล้วก็หดสง หดพระหดสงเนาะเอิ้นหดแห่หดแห่บวชคือเพิ่นเอิ้น น้ำที่เพิ่นเฮ็ดก็เป็นน้ำอบน้ำหอมเนาะบ่แม่นน้ำธรรมดาเป็นน้ำอบน้ำหอม หลังจากที่หดแล้วเพิ่นก็จะ ย่างไป หอแจก หรือว่าเว้าหนึ่งว่านิมนต์เพิ่นขึ้นไปหอแจก หลังจากหดพระหดสงฆ์แล้วเพิ่นก็ ย่างเหยียบคนมาเนาะท่านผู้ชมเนาะ เป็นความเชื่อของชาวบ้านเขาเจ้าเนาะ ผู้ที่ถูกเหยียบถูกนี่จะ สุขภาพดีแข็งแรงหมด หมดเคราะห์หมดเข็ญว่าซั่นซะ หลังจากหดพระหดสงฆ์แล้ว ยาปู่ยาทาน เพิ่นก็ย่างขึ้นหอแจกเนาะแต่ว่าเหยียบคน ผู้ที่ให้เหยียบนี่เป็นความเชื่อของส่วนบุคคลเนาะ หรือว่าเป็นความเชื่อของ ชาวบ้านเขาเจ้าผู้ที่ถูกเหยียบ อายุมั่นขวัญยืนหรือว่าหมดเคราะห์หมด โศกเนาะ
ไฟไหม้เลยนะ
โอ้ย
ขี้กระบอกคนใต้แต่คืนนี่ได้
โอ้ใต้แต่เมื่อคืนนี่ขี้กระบองนี่นะ
ขี้กระบอกไม่ยากเด้
บ่มีหมดเนาะ
ขีดเพิ่นเด้ ต้องมีผู้นึงถือดิ
โอ้ต้องมีบ่
แม่น
อย่าบ่ให้มอดเลย
แม่นเพราะว่าชาวไทยถามชาวบ้านเพิ่นบ่ฮ้อนบ่บ่อีกเพิ่นต้องได้ผู้นึงถือ แล้วแต่คืนอีกกระบอกตัวนี้นะ
บ่ให้มอดเนาะแล้วก็บ่มอดเองอีก
แล้วก็บ่มอดเองอีกมันเป็นของโบราณ
เป็นตะละไม้เสือเด้อ
ต้นไม้ย่างไหน
อะไรก็
คันเบิ่งใดมีต้นไม้ย่างแลบ่ได้มอดอันปกตินะสมัยนี้มีแต่เอาน้ำมันกระซังน้ำมันกระซังหน่อยนึงมันก็มอดอันนี้บ่มอดเลย
อันนี้ต้นขี้ไปย่างเลย
ขี้ไม้ย่างคันว่าเมืองใดบ้านใดมีต้นไม้ย่างเลยก็ฮู้ละปะ